ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้หัวข้อวันนี้นะครับ ซื้อหุ้นกู้ True Corporation นะครับ หนึ่งแสน บาท อายุ สอง ปี อัตราดอกเบี้ย สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เสนอขายประชาชนทั่วไปจะได้ดอกเบี้ยเป็นเงินเท่าไหร่ อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย และการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนะครับ เสนอขายหุ้นกู้นะครับ มีทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกัน ชุดที่หนึ่ง หุ้นกู้อายุ สอง ปี อัตราดอกเบี้ย สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเก้า นะครับ ชุดที่สอง หุ้นกู้อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ชุดที่สาม หุ้นกู้อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสอง ชุดที่สี่ หุ้นกู้อายุ เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสี่ นะครับ ชุดที่ห้า หุ้นกู้อายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดเจ็ด ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน เสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ โดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับ มูลค่าตาไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท ความน่าเชื่อถือนะครับของตัวหุ้นกู้ A บวกแนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัทที่เรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด โครงการหุ้นกู้อยู่ภายใต้โครงการหุ้นกู้ของบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน ปี สองห้าหกหก วงเงิน สองแสนแปดหมื่น ล้านบาทนะครับ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชน บริษัทบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัดนะครับ ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ย้ำอีกครั้งหนึ่งระยะเวลาการจองซื้อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ซื้อหุ้นกู้ หนึ่งแสน บาทอายุ สอง ปีนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะครับ สาม เดือนจะมีอัตราดอกเบี้ยทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอัตราเป็นหุ้นกู้ชุดที่หนึ่งนะครับ สอง ปี อัตราดอกเบี้ย สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกัน เดือนที่ หนึ่งถึงสาม นะครับ เงินต้น หนึ่งแสน ดอกเบี้ย สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยรับ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด บาท สี่สิบ สตางค์ เดือนที่ สี่ถึงหก นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยรับ เจ็ดร้อยสามสิบห้า บาท สี่สิบแปด สตางค์ เดือนที่ เจ็ดถึงเก้า นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยรับ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม บาท ห้าสิบหก สตางค์ เดือนที่ สิบถึงสิบสอง นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยรับ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม บาท ห้าสิบหก สตางค์นั่นเอง รวมอัตราดอกเบี้ย สอง ปีคือ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าพันเก้าร้อย บาท หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก แปดร้อยแปดสิบห้า บาท เหลือ ห้าพันสิบห้า บาท รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น หนึ่งแสน บวกดอกเบี้ย ห้าพันสิบห้า บาท เป็น หนึ่งแสนห้าพันสิบห้า บาท รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปครอบครองเลย ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับหุ้นกู้นะครับ สามารถถามกันเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงนะครับของ หุ้นกู้ True Corporation นะครับ ซึ่งจะ มีทั้งหมด ห้า ชุด เดี๋ยวเราจะเอามาผลัดเปลี่ยนมาพูดคุยกันนะครับ ในแต่ละชุดนะ จะได้ทราบรายละเอียดต่างๆนะครับ และทุกท่าน อยากจะซื้อหุ้นกู้นะครับ True นะ เท่าไหร่ก็ลองพิมพ์มา เดี๋ยวเราจะเอา ข้อมูลของทุกท่านนะครับ ไป ทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ว่าซื้อเท่านี้ได้เงินเท่าไหร่นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับ สามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับ โดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะ ไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ หนึ่ง หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับ ว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับ ว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับ หรือ Google Play Store นะ พวกให้ คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาด เพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับ แล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ เพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้ เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ สามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ หนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับ แบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับ ใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริง เช่น การันตีได้เงินเร็ว สมัครปุ๊บได้เงินปั๊บ ไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกัน ให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ สาม บอกให้โอนเงินนะ อ้างว่ามีค่าธรรมเนียม ค่าค้ำประกัน เงินมัดจำนะครับ สุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไป คุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับ สามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้ เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ สาม หัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับ อาจเจอ romance scam นะครับ หลอกให้รัก หลอกให้หลง ลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับ แต่งตัวเป็นคน ดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้สองห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหนึ่งสองหนึ่งสามนะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย